ตัวรอบปฐมทัศน์ รอบกาล่ารอบสื่อขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดี๋ยวอ่า อ่ายังไงอยู่จริง เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องเหมรฺยเป็นที่สงสัยกันเหลือเกินว่า มันอ่านหนังเรื่องนี้ว่าอะไรทำไมเวลาเอกชัยทำหนังทุกเรื่อง ต้องทำให้หนังมัน อ่านชื่อยาก ตอนแรกเขาจะตั้งชื่อว่า พ่อบนแล้วแม่ไม่แก้แล้วลูกตายหรืออะไรเงี้ยมันลำบาก มันมัน
มันจะยาวเกินไป
มันจะยาวกันไปก็ชื่อเหมรฺย เหมรฺยตัวพินทุตัวรอเรือสรุปพินทุไม่ออกเสียง
อ่า
เป็นออกเสียงตัวควบกล้ำนะครับเหมรฺยเป็นภาษาบาลี
ค่ะ
ภาคใต้เขาใช้เรียกกันตอนที่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรขอความสำเร็จให้เกิดขึ้น ภาคอีสานก็มี แต่ว่าไปสืบเขาเองว่าชื่อเรียกว่ายังไงนะ ภาคเหนือก็มีภาคกลางเขาเรียกว่าบนบานศาลกล่าวนั่นเองนะครับ
พระเอกอันนี้คือเป็นหนังผีเลยใช่ไหมฮะ
เออ ไม่ใช่หนังผีเลยลูกเป็นหนังผีภาคใต้
เออ ภาคใต้อ๋อโอเค
นะฮะ
หัวไวเลยป๋าเออ
เจนเจนนี่เห็นบอกว่าในเรื่องเป็นแบบสาว
หนูอ่ะ หนูขออย่างเดียวว่าเวลาดูอ่ะอย่ากรี๊ดตอนเห็นหน้านางเอกให้กรี๊ดตอนเห็นผีนะคะ
อ่า
ไม่ใช่นางเอกออกกรี๊ดตกใจเลย
คือตอนนี้ไม่ตอนนี้ถ้าเล่นถ้าเล่นตอนนี้ไม่เหมาะ
เออ
สวยเกิน
อ่า
สวยเกิน อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าอย่างนี้ครับอ่า พี่น้องสื่อมวลชนครับ ภาพยนตร์เรื่องเหมรฺยจะบอกว่าเป็นหนังผีก็ได้ หรือจะบอกว่าเป็นหนังความเชื่อก็ได้
เออ
อ่าเป็นหนัง ของความอาถรรพ์เรื่องความศรัทธา ประเพณีวัฒนธรรมของคนภาคใต้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าหนังนะเกิดเรื่องอยู่ที่ภาคใต้นะ
อืม
หนังทุกอย่างมาเกิดเรื่องอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
อ๋อ
แกมีประเพณีวัฒนธรรมที่ลงไปแก้ในภาคใต้ก็คือต้องไปแก้เหมรฺยในภาคใต้ครับ
อืม อันนี้ปิดกล้องไปนานยังฮะป๋าฮะ
ปิดกล้องไปนานยังนานแล้วเหมือนกันไม่นาน
ประมาณสี่เดือนค่ะ
ประมาณอยู่ในระหว่างโพสต์เนี่ยประมาณสามเดือนลูก
ค่ะ
อ๋อ
สามเดือน
เจนนี่บทเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยบทแบบไม่ใช่หนูเลยอะค่ะตอนหนูเห็นบทตอนแรกหนูถามป๋าว่า หนูจะเล่นได้เหรอคะเอาไปหาพี่เลี้ยงก่อนลูกมามีสัมภาษณ์
มามามาหาพ่อเฒ่ามา มาหาพ่อเฒ่ามาลูก
เอาลงแล้ว
ให้พ่อเฒ่าอุ้มไหมให้พ่อเฒ่าอุ้มไหม
ลงแล้วลงแล้ว
ให้พ่อเฒ่าอุ้มไหมอ่า
กลัวกลัว
เอาไปไปไป
ยูจินร้องทำไมรู้ไหมคะเพราะว่ากลัวลุงเชิด ลุงเชิดอยู่นี่
ตอนนี้ไม่ใช่แต่ยูจินนะ เด็กทุกคนในประเทศไทยกลัวลุงเชิดหมดเลย
ใช่ก็คือมันหนูถามป๋าว่าหนูจะเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่าในบทเนี่ย นางเอกจะเป็นเด็กจบนอกแบบว่าเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบว่าพูดน้อยพูดเสียงต่ำเป็นคนแบบว่า
เป็นนางแบบมาก่อนเป็น
อะไรอย่างเงี้ยใช่
อีเวนต์
แต่ว่าความเป็นจริงคือตัวหนูมันแบบมันอารมณ์ดีมันตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบกดดันนิดนึงแล้วก็ บทหนักมากหนักที่สุดในชีวิตที่หนูต้องทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ใช่เราเราให้เขาแบกสะพานลอยด้วย
โอ้โหหนักไปป๋า
หนักไหมหนัก หนักเยอะไป
เออ
สู้ผีใช่ไหมเห็นพ่อบอกเป็นแนวแบบสู้กับผี
ไม่น่าเล่นมุกนี้กู
เป็นคนที่ ถามว่าจะสู้ไหมก็ก็เชิงนั้นแหละค่ะแบบว่าท้าทายไม่เชื่อลบหลู่แล้วก็แบบมาดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเป็นใครคุณมีตัวตนหรือเปล่าแน่จริงคุณก็มาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เจอเจอผีบ้างไหม
เอ่อในบทใช่ไหมคะ
ในในเรื่องจริงน่ะ
ในเรื่องเจอเยอะมากใช่ค่ะเจอจนเชื่อแล้วก็เจอจนหลอนไปเลยจนแบบได้รับบทเรียนจากสิ่งที่ตัวเองแบบต่อต้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงในเรื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วชีวิตจริง
ชีวิตจริงเจอไหมฮะในกอง
ตอนไปถ่าย
ชีวิตจริงคือบ้านเจนนี่อ่ะมันมีครูหมอมโนราเป็นที่แบบดูแลปกปักอยู่แล้ว แล้วก็ฉากแรกเลยที่ต้องเล่นเป็นบทท้าทายหรือว่าด่าครูหมออ่ะแบบท้าทายลบหลู่อะค่ะ เล่นเสร็จปุ๊บเดินออกไปจากกอง โดนสายไฟที่ขาดอะฟาดหลังแบบไม้เรียวปั้งแดงเดือดเลยค่ะถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
เออ
แล้วหนูแบบหนูร้องกันหนูบอกป๊าป๊าได้ขอหรือยังเพราะว่าถ้าหนูอ่ะสิ่งเดียวที่หนูไม่กล้าเล่นเลยคือครูหมอมโนราเพราะว่าเขาแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป๋าบอกเดี๋ยวเราไปไหว้แก้กันก่อนลูกไปขออนุญาตก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอ้โหขนลุกไปหมดเลยใช่
ร้องไห้ คือจริงๆอ่ะ ในการถ่ายทำทุกวันก็เป็นคนไหว้เองทำพิธีเองเพราะตัวเองก็เป็นเจ้าพิธีกรรมอยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นในซีนนั้นน่ะมันเป็นฉากที่เจนนี่จะต้องแบบ
ค่ะ
ไปด่าเขาอะด่าหิ้งมโนรา แล้วพอเดินลงมาปุ๊บสามเก้าวันนั้นพี่สนไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ครับ
ข้ามสายไฟก็ไม่รู้ว่าไฟมันช็อตยังไงเลยเป็นรอยเป็นรอยไม้เรียวตีมาอย่างนี้
ตรงเอวตรงเนี้ยค่ะใช่
ตรงเอว เหมือนเอาไม้เรียวมาฟาดเลย
ใช่
แล้วแล้วพี่สนนะคะเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เรื่องนี้ก็
อยู่ใน part หลอนไหม
อยู่ใน part หลอนแล้วก็ยากไปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ต้องขอบคุณพี่เอกเลยครับ
ครับ
ไม่เคยได้ ถ่ายหนังแล้วต้อง project เสียงที่มันยากขนาดนี้
อืม
มันมันต้องพูดในคอและพูดให้ ในนั้นมันแบกอารมณ์ทุกอย่างฮะ
ขอลองหน่อยค่ะลองแบบ
พอพี่สนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์
นิ่งอย่างเงี้ย
ฟังยาก
ขนาดคุณไม่เชื่อ มันก็พาคุณมาที่นี่ คือมันไม่ได้ยินอะแทบจะไม่ได้ยินอะแต่พออยู่ในหนังด้วยระบบบันทึกเสียงครับมันและเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำอะไรที่
ค่ะ
ท้าทายแบบนี้มันมัน แล้วตัวเองก็ต้องแบกอารมณ์ความรู้สึก ที่โดนกระทำมาตั้งแต่ต้น แล้วพอมาเล่นแบบนี้แล้วมันเล่นลึกอยู่ในคอเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องแสดงออกอย่าง ให้มันให้ชัดมากที่สุดครับถือว่ายากมากครับ
คือกล้าพูดได้ว่าช่วงที่นายเชิดตัวละครตัวนี้ออก คนดูจะไม่กล้าลุกขึ้นไปไหน
อืม
ครับ
เพราะว่าถ้าลุกขึ้นไปมันจะมันจะเสียเรื่องเพราะเขาเป็นคนออกมาบอกเรื่องว่า
ครับ
มันมีปมอะไรมีปมอะไรออกมาโปรยให้ตลอดอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะพี่ปูกับน้องมังกร
ครับเอาพี่ปูก่อนก็ได้พี่ปูก่อน
อืม
ค่ะพี่ปูก็เล่นเป็น เมียของพ่อครู
อืม
เล่นเป็นแม่ครู ก็เป็นแม่ของน้องมังกรชาติหนึ่ง นี่ก็อีกชาติหนึ่งคนละชาติเราอยู่คนละชาติไม่ได้อยู่ชาติเดียวกัน แล้วก็ต้องไปดูเองอะ
เออ
ว่ามันเพราะเพราะพี่เองพี่ก็ยังไม่เห็นนะ แต่ตอนที่ถ่ายเนี่ยพี่ตื่นเต้นมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ โอ้ยเรื่องนี้มันน่าดูอะ
นี่ไม่ได้พูดใต้ใช่ไหมคะในเรื่อง
อะไรนะคะ
พูดใต้ได้ไหมคะในเรื่อง
ไม่เหลือค่ะพูดสิถ้าเป็นคนใต้ก็ต้องพูดใต้คนสวยพูดใต้ค่ะพูดใต้พูดกับพ่อครูนี่แหละ
ตอนแรกพูดเหนือแล้วไม่ยอม
ไม่ยอม
อู้เมืองน่ะเป็นคนเมืองน่ะเป็นคนเมืองแก้มาได้
พี่เอกฟังไม่รู้เรื่องเลย
นั่งเรา
ใต้แต่เนี่ยเก่งนะ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนใต้
ใช่
แต่เขาต้องฟังใต้ได้ออกต้องพูดใต้อะไรเงี้ยเก่งเป็นเด็กใหม่ที่เก่ง
แล้วก็เป็นเรื่องแรกของน้องด้วย
อันนี้เด็กบ้านพ่อหรือว่า
เก่ง
ก็หยิบติดมาข้างทางเอาก่อนสวัสดีพี่พี่ๆฝากเนื้อฝากตัวก่อน ชื่อ ชื่ออะไร
มังกรครับ หรือว่าชื่อจริงชื่อฟาบิโชเปาโลนะครับผม
ฟาบิโชนามสกุลอะไรนะ
เปาโล
นามสกุลเหมือนโรงพยาบาลมากเลย อ่ะเป็นใครมาจากไหนลูก
อ่าเป็นคนขอนแก่นนะครับผมอ่ารับบทสองเรื่องนะครับในหนังเป็นออกัสกับอ่า ออกัสกับทัพเออ
ลืมชื่อ
ออกัสกับทัพ
ใช่ครับ
ออกัสเป็นลูกใคร
ออกัสเป็นลูกพี่เจนนี่ครับ
แล้วทัพล่ะ
เป็นลูกใคร
ลูกแม่ครูครับ
อ๋อลูกแม่ครูโอเค
อันนี้หนังเรื่องแรกหนูเลยป่ะคะ
ใช่ครับ
ยากไหมเอ่ย
เอ่อก็ถามว่ายากไหมผมว่า เอ่อตัวออกัสเนี่ย ตอนแรกอะผมผมคิดว่ามันจะเล่นง่าย แต่ไปไปมาๆเนี่ย ตัวทัพเนี่ยเล่นง่ายกว่า
อ้าว
บทที่ขอโทษนะคะบทที่ไม่ค่อยสบายอะค่ะ จะเล่นง่ายกว่า
บทปัญญาอ่อน
เออเออ
เขาบอกว่าเขาเล่นง่ายกว่า ซึ่งเราก็ยอมรับว่าอันนั้นเขาไม่ได้เล่น อ้าว
ไม่ใช่
มา
ไม่แต่ว่า
ถามพี่เอกถึงความถึงความคาดหวังละกันเออความคาดหวังของภาพยนตร์
ร้อยล้านไหม
ค่ะ
คือผมว่าในการทำภาพยนตร์น่ะทุก ๆ เรื่องอ่ะลูก คนที่เป็นผู้กำกับคนที่เป็นผู้สร้าง คนที่ทำงานตรงเนี้ยทุกคนมีความหวังหมดว่าอยากจะให้หนังพาเราไปให้ไกล อยากจะให้หนังพาผลงานเราไปให้ไกล แต่คนที่จะพาไปคือ ทุกๆคนที่อยู่ข้างหน้าผาเวลาเนี้ยเนี่ยคือคนที่จะพาให้หนัง เราจะเดินไปไกลตรงไหน เชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนื้อเรื่องมันทำงาน เอฟเฟกต์ทำงาน บททำงาน แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะถูก จริตของคนดูมากน้อยแค่ไหน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่ๆน้องๆ ลูกๆสื่อมวลชนทุกคนจะได้เห็นกัน การทำภาพยนตร์ทุกเรื่อง ผมก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ตัวเองถนัดมากที่สุดในการมานำนำเสนอนำมาเล่า เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะเป็นยุคของการที่แบบมันจะเชิญแขกไหมแบบนี้แบบนั้นแบบนั้น ผมว่า จริงๆบันเทิงก็คือบันเทิง มันเสพได้ทุกจังหวะมันเสพได้ทุกทุก ทุกช่วงของโอกาสนี่คือเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งถ้าหากคุณคิดว่าที่นี่คือประเทศไทย ภาคไหนมันก็คือประเทศไทยและโดยสำคัญอย่างยิ่งผมว่าขนบธรรมเนียมปรับของประเทศไทยแต่ละภาค มันเป็นของเรา มันเป็นของเราทุกคน แต่ที่ผมเลือกจะทำเรื่องเหมรย เลือกที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของมโนรา สิ่งลี้ลับเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งแต่เกิดมาเรารับรู้ เรารับฟัง แค่เรายังไม่ได้เห็นจะๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวเรา แต่คนใต้ทุกคนมันอยู่ในเส้นเลือดทุกคน เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะหยิบสิ่งที่ผมคิดว่าผมถนัดมากที่สุดเอามาทำมันก็เลยกลายมาเป็นภาพยนตร์เรื่องเหมรยบนบาปสาปแช่งในเวอร์ชั่นที่เอกชัยศรีวิชัยกำกับครับ
ย้ำอีกทีค่ะป๋าคะวันที่อะไร
ยี่สิบห้า มกรานะครับ ยี่สิบห้า มกรานะครับ
มาดูกันเยอะๆนะคะ ดูได้ทุกภาคทุกเพศทุกวัย เอ้ยไม่ทุกวัยสิน่ากลัว
ทุกวัยทุกวัยดูได้หมดเลย
เด็กๆดูได้เหรอป๊า
ดูได้ลูกดูได้
แต่อาจจะร้องไห้เหมือนยูจินนิดนึง ก็ดูได้ทุกคนนะคะ อยากให้มาดูเกี่ยวกับความเชื่อของทางใต้บ้างนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูหมอมโนราเนี่ยมีอะไรอีกมากมายที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้ว่าท่านเป็นใครท่านแบบมีอำนาจมีบทบาทยังไงน่ากลัวแบบไหนนะคะ ก็อยากให้มาดูกันในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะ ช่วยทำให้หนังของพวกเราที่พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นประสบความสำเร็จนะคะ พวกเราเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากจริงๆค่ะ
แต่ก็อยากจะควักบอกพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับ ผมก็ควักภาพยนตร์เรื่องเหมรยนะครับ บนบาปครับเฉงนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าคนภาคใต้ทุกคนไปเล่นแล้วก้นลุกก้นพองก้นจองนะครับ เป็นนั่งที่หน้าขี้คลาดนะครับ
ค่ะ
นะครับนะ
ค่ะชื่อเรื่องอะไรนะคะ
เหมรยครับ
ไอฉัดไอฉัด
ถ้าเรื่องม้อยจะขด
ว้าย
ขดม้อยจะขด อันนี้เรื่อง ห้าสี่สามสอง เหมรยครับเหมรยบนบาปครับเฉงครับรู้จักอันนั้นไหมรู้จักไหมรู้จักไหม
ครับครับไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่
ฮะ อันนี้ผมแลกไงล็อกนะครับแลกไงนุกนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วในนั่งเนี่ย
ค่ะ ในนั่งไม่ล็อก
ไม่ล็อกนะครับในนั่งไม่ล็อก
อืมครับ
ในนั่งนี่แบบซีเรียสแล้วก็ เป็นหนังที่ให้ความบันเทิงท่านครบสมบูรณ์แบบครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ